สนับสนุนโดย น้ำซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บหนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวเวลา สิบหกนาฬิกากับดิฉันดารารัตน์มหาตระกูลรังสีกันสักครู่นะคะ แทนคุณและต้นอ้อเป็นหนึ่ง พาผู้เสียหายที่ถูกอายัดบัญชี ร้องผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ขอให้ทบทวนมาตรการในการดำเนินการกับบัญชีม้า อายัดบัญชีม้าที่กระทบกับผู้บริสุทธิ์ พร้อมสนับสนุนการอายัดในส่วนที่เป็นเฉพาะยอดเงินโอนของบัญชีต้องสงสัยเป็นบัญชีม้าเท่านั้น นายแทนคุณจิตอิสระ ประธานชมรมสันติประชาธรรม และนางชลิตาชละมาศประธานมูลนิธิเป็นหนึ่ง ได้นำผู้เสียหายจากกรณีถูกอายัดบัญชีธนาคาร เข้ายื่นหนังสือต่อพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เพื่อขอให้ทบทวนมาตรการอายัดบัญชีม้าที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์นายแทนคุณกล่าวว่าได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนจำนวนมากที่ได้รับความเดือดร้อนจากมาตรการดังกล่าว ซึ่งเป็นมาตรการที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทย ร่วมกับกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี บังคับใช้เพื่อยับยั้งเส้นทางการเงินของกลุ่มมิจฉาชีพ ขณะที่นางชลิตากล่าวเสริมว่ามาตรการนี้ควรเน้นการอายัดเฉพาะยอดเงินต้องสงสัยในบัญชีเท่านั้น เพื่อลดผลกระทบต่อประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนโดยไม่รู้ตัว ส่วนที่หอประชุมวิทยาลัยการอาชีพเชียงคำ อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองพันทหารราบที่ สี่ กรมทหารราบที่ สิบเจ็ด ลงพื้นที่พบปะพูดคุยกับน้องๆนักเรียน พร้อมเชิญชวนให้สมัครเข้ารับราชการทหารกองประจำการ โดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษ ด้วยระบบออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทำให้สามารถสมัครได้ก่อนการรับสมัครตรวจเลือกตามปกติโดยได้มีการพูดคุยชี้แจงสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับ เช่นการได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น สิทธิพิเศษสอบเข้าโรงเรียนนายสิบทหารบก โอกาสพัฒนาตนเองเป็นทหารที่มีอาชีพมั่นคง รวมทั้งสิทธิรักษาพยาบาลทั้งตนเองและครอบครัว ตลอดจนสวัสดิการด้านที่พักและการเลื่อนตำแหน่งตามสายงาน อันเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชน ได้ตระหนักถึงคุณค่าในการเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวกองทัพบก
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะ ซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
อื้อหื ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่มอร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียวเข้มข้นเข้าเนื้อเพราะทุกจานมีเรื่องราว
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพเนื้อต้องไม่แข็งไปไม่นิ่มไปกินแล้วอร่อยติดใจโอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ็ง
ติดตามข่าวครั้งต่อไปกับข่าวเด่นทันสถานการณ์เวลา สิบแปดนาฬิกาและกลับมาพบกับทันข่าวได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ